ก็คือน้องเด๋าซึ่งเป็นนักแสดงจากพม่าจริงๆเลยนะครับแล้วก็น้องตังตังคือตัวตังตังเนี่ยจะเป็นนาฏศิลป์ไทยสมัยอยุธยาที่เราแบบสร้างขึ้นมานะครับส่วนตัวเด๋าเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนไหวแบบนาฏศิลป์พม่าและหลังจากนั้นเราก็เอาศิลปะทั้งสองอย่างครับมาเชื่อมโยงเข้าหากันใน movement โดยใช้หลักการของ contact improvisation เข้ามาใส่กับโครงท่านาฏศิลป์ที่ยังคงมีอยู่ผสมผสานเข้าไปด้วย
เออพอมาแสดงด้วยกันเนี่ยเคมีของน้องก็ตรงกันและการสื่อสารด้วย body language มันจะน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ยังมีเรื่องของ detail ในการเวิร์กช็อประหว่างท่านาฏศิลป์เนี่ยผสมผสานกับความเป็นโนรา ซึ่งโนราเนี่ยเราถือว่าใกล้เคียงกับท่านาฏศิลป์ที่เรารู้สึกว่าจะย้อนกลับไปในรูปแบบของโบราณ เราจึงนำ detail พวกสิ่งเหล่านี้ครับกลับเข้ามาสู่ตัวของศิลปินเอง ก็มีความทั้งสนุกด้วยแล้วก็จริงจังด้วยออกออกจากโหดกันให้มันเกิดงานที่ดีที่สุดขึ้นมาได้ มันก็เลยทำให้ภาพลักษณ์ที่มันออกมากับงานที่เราได้เห็นครับรวมถึงตัวผมเองเนี่ยที่เป็นคนที่ช่วยโค้ชแล้วก็ได้เห็นทั้งการใช้ feeling ของเขาบวกกับ movement ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โห เขาทำได้ น้องเขาทำได้แบบน่าทึ่งสำหรับเรา แล้วก็วันนี้พอเหมือนเห็นลูกศิษย์สองคนเนี่ยดีใจดีใจกับ production นี้ที่ได้น้องทั้งสองคนมามากๆครับ